ฝึกปลูกหัดทำไปกับ Nan's Diary ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนอกจากจะมาอวดสวนผักที่แนนปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ พาชมผักเลยค่ะ นี่อันนี้ปลูกแบบผสมผสานนะคะ ผักชีค่ะ อันนี้เป็นกะหล่ำดอกนะคะ ยังไม่ออกดอกเนาะ อันนี้ก็เป็นผักกาดขาว ผักกาดขาวก็ใกล้ห่อแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นเซเลอรี่ค่ะ ปลูกเอาไว้ทานเองนะคะ ไว้ปั่นกับ น้ำผักผลไม้ค่ะ บ้านเราเป็นเมืองร้อนเนาะ ต้นเซเลอรี่เขาก็จะไม่ใหญ่ สักเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ต้นมันก็จะได้แค่นิดเดียวเองนะคะ เพราะว่าที่บ้านแนนนี่คือถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเดือนเมษายนนี่มี สี่สิบ สี่สิบ กว่าองศาแน่นอน ผักกาดขาว ผักกาดขาวก็ ในเมื่อมันอากาศร้อนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยห่อสักเท่าไหร่ แต่ก็โอเคค่ะ เขาก็จะใหญ่ขึ้นเราก็เด็ดใบทานนะคะ สำหรับใครที่ปลูกที่เมืองร้อนนะคะ กะหล่ำดอก กะหล่ำดอกเคยปลูกเอาไว้แล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วเขาก็ให้ดอกนะคะ แต่ดอกจะอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ เราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ แล้วก็ด้วยอากาศที่ร้อนด้วยก็จะไม่เอื้ออำนวย แต่ก็มีดอกให้ทานค่ะ นี่นะคะ แปลงนี้ก็จะผสมผสานกันเลย นี่ ผักชีนะคะ ผักชีเราก็มี นี่นะคะ พงรดน้ำไปเลยค่ะ พอผักชีรดน้ำปุ๊บ ยอดเขาจะไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่ แล้วก็มาดู น้ำนะคะ น้ำฝั่งเนี้ยแนน ยกสูงเอาไว้นะคะ ที่เอาหินรองไว้ตรงนี้ค่ะ ยกสูงไว้ น้ำก็จะไม่ค่อยหยดเท่าไหร่นะคะ แล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนี่คือน้ำจะหยดมากกว่านะคะ เวลารดน้ำมา แล้วก็เสียดายน้ำไหมคะ ก็เลยเอากระถางต้นไม้นะคะ ตอนนี้คืออันนี้ปลูกพริกเอาไว้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าเราก็ ตรงนี้เราไม่ต้องรดน้ำ อาศัยน้ำที่เรารดแล้วหยดลงมานะคะ นี่ก็เป็นการทำแปลงยกสูงแล้วก็ปลูก ผักแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ เบรนมาดูฝั่งนี้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นการหมักดินคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าแปลงนี้เนี่ยจะทำแบบ permaculture ค่ะ เขาก็จะไม่ต้องรดน้ำบ่อยเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำปีค่ะ ปีนี้แนนก็จะปลูก สูง เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ปีนี้แนนก็จะปลูกชิดไปนิดนึงนะคะ ต้นเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่นะ เบียดเสียดกันไปนิดนึง ไม่คิดว่าจะงามขนาดนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นปีแรกที่ทำแปลงแบบ permaculture ส่วนวิธีการทำแปลงแบบ permaculture นะคะ เดี๋ยวแนนจะ แปะเอาไว้ในลิงก์ด้านล่างให้นะคะ นี่นะคะ สวยๆค่ะ ผักสวยมากเลย อาจจะมีแบบร่องรอยหนอนกินนิดนึงนะคะ ตอนนี้น้องกำลังห่อแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นบรอกโคลีค่ะ ต้นบรอกโคลีก็ปลูกเอาไว้ อันนี้ก็ชิดเกินไปนิดนึงนะคะ ต้นบรอกโคลีนี่คือปลูกเอาไว้ครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดปีเลยค่ะ เราเก็บกินบรอกโคลีไปแล้ว เราก็สามารถที่จะเก็บกินเบบี้บรอกโคลีได้ต่อนะคะ จะให้ดูที่แนนเก็บเบบี้บรอกโคลีทานนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัดไปหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้เป็นรอยตัดเลยนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ เดี๋ยวรอให้เป็นเบบี้บรอกโคลีแล้วก็ตัดไปทาน หรือว่าจะตัดใบไปทานเลยก็ได้นะคะ นี่ต้นนี้นี่ออกแล้วเป็นเบบี้บรอกโคลี เห็นไหมเอ่ย ออกแล้วนะคะ เนี่ยเขาจะออกไม่พร้อมกันนะคะ เพราะว่ามีอยู่แค่สามต้นเองเนาะ เหลือเอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวรอรุ่นใหม่นะคะ นี่อันนี้ก็ดอก ดอกก็ใหญ่อยู่นะ เป็นเบบี้บรอกโคลี นี่มาดูกันว่าตัดไปกี่รอบแล้ว ตัดไปหลายมีดแล้วนะคะเนี่ย ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ
นี่ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ ที่จะทยอยเก็บไปทีละลูก เพราะว่าทั้งพวงเนี่ยเขาก็จะสุกไม่พร้อมกัน ก็จะค่อยๆเก็บทีละลูกสองลูกนะคะ อย่างวันนี้แนนก็เก็บมะเขือเทศเนี่ยมาสี่ลูกค่ะ เอามาทำสลัดกินค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แนนก็ฝากกดติดตามสำหรับช่อง Nan's Diary ไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า